เคยดูสารคดีไหม นาว 26 กรุณาเปิดดูบ้าง นาว 26 เสาร์อาทิตย์สารคดีมาราธอน ดูสารคดีเช้ายันเย็นครับ นาว 26 ดูบ้าง จะได้รู้ เสือทุกชนิด เสือโคร่ง เสือดาว เสือชีต้า มันไม่มีอุบายในการล่าสัตว์ เพราะมันมีวิธีเดียว วิธีเดียวมันคืออะไร มันจะหมอบ และค่อยๆย่องเข้าไป โดยการใช้ลายของตัวพลาง แล้วเข้าไปใกล้เหยื่อในรัศมีที่มันสามารถจะพุ่งและตะปบได้ ซึ่งมันก็พลาดหลายครั้ง สารคดีเขาบอกว่า 100 ครั้งจะพลาด 90 ครั้ง สำเร็จแค่ 10 ครั้งเท่านั้น แต่มันก็ต้องทำเพราะเป็นทางเดียวที่มันจะต้องจับเหยื่อกิน ถ้าเหยื่อบางตัวเช่นควายป่ารู้ตัววิ่งหนี มันต้องวิ่งกวดให้ทัน วิ่งกวดให้ทันเพื่อจะต้องตะปบขาหลังให้ล้มแล้วเพื่อจะงับคอเพื่อให้มันตาย หลังจากนั้นจึงจะลากไปกิน ดูหนังสารคดีมาเป็นร้อยเรื่อง มันก็มีวิธีนี้วิธีเดียวครับ มันไม่มีวิธีอื่นเลย เพราะนั้นสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดในโลกไม่มีอุบายครับ ไม่ต้องยืนพี่ไม่ต้องยืน
ผมเห็นนกนะครับ ผมเห็นนกเวลามันจะจิกปลา มันหยิบเอา อาหาร มาวางไว้ให้ปลากินแล้วก็มันจะกินปลาจะจิกปลาไปกินอาหารของนก ผมก็ดูสารคดีช่องนาวเหมือนกัน
ครับ
ครับ มันหลอกปลาให้มาหา จากนั้นมันก็จิกปลากินครับ
ครับ แล้วมันมีวิธีที่ตกเบ็ดปลาไหม
มีครับ
ก็มันมีวิธีเดียวไง มันก็มีวิธีเดียว ซึ่งธรรมชาติสอนให้มันมีสัญชาตญาณในการหาเหยื่อ เพื่อดำรงชีพ มันไม่มีอย่างอื่น ไอ้ที่เห็นเหมือนนกบางตัวว่ามันโฉบลงมาแล้วต้มลงมาในน้ำแล้วงับปลาขึ้นมากินน่ะ มันก็มีวิธีเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าโดนก็ได้ปลากิน ถ้าพลาดก็บินขึ้นไปใหม่ แล้วก็ดิ่งลงมาใหม่ มันก็มีของมันวิธีเดียวอ่ะ ซึ่งมันไม่มีเรื่อง อ่ะมนุษย์ ไข่ฟองเดียวมีวิธีกินไหม มีไหม เช่น ต้ม ทอด เจียว ตุ๋น คั่ว ไข่คน ไข่ปิ้ง ไข่ทรงเครื่อง ไข่หวาน ไข่เยี่ยวม้า ไข่เค็ม นี่ฟองเดียวนะ ยังไม่พอ ทำอาวุธได้ด้วย ไข่เน่า ทำให้มันเน่า แล้วปาหัว เวลาไม่ชอบใคร มันฟองเดียวแค่ไข่ มันทำได้สารพัดเลย และไอ้ผักปลาที่เรามีอยู่ ไม่ทำสารพัดเหรอ ก็มันมีวิธี เพราะฉะนั้นมนุษย์มีวิธีนะ ดังนั้นจำไว้เลยว่าจะทำอะไรก็ตาม อย่ามีวิธีเดียวฝึกความเป็นมนุษย์ซะ อย่ามีวิธีเดียว ให้มีหลายวิธีเลือก จะขับรถมาทำงานจากบ้านมาที่โรงพยาบาล ต้องมีหลายวิธี